บ่าย 3:30
เดี๋ยวเขาจะเก็บของเลยชงตีส่งมาก่อนลืมเดี๋ยวลืม
อะไรยังไม่ได้เกี่ยวนี่มัน 3:30แล้วนะ
เออว่าจะไปคุย โอ้ย แก้วร้าวอีกแล้วไม่มีแก้วจะขายแล้วเนี่ย
แก้วเป็นไร
ก็ไม่ได้ไปตลาดด้วย แก้วนี่เด็เพิ่งมองเห็นเนี่ยเมื่อเช้ายังดีๆอยู่เลยร้าวอีกแล้วเฮ้ย
ล้าวเหรอ ใครไปทำอะไรมัน
ไม่รู้มันร้าวเอง ไม่มีใครทำอะไร นี่จะใส่ให้เธอเมื่อกี้มันลอยร้าวนี่หว่าตายแล้ว
ไหนใบไหน
น่าจะใบใน
ใส่มาเหอะกินได้
ไม่เอา ผมไม่มีแก้วแล้วเนี่ยวันนั้นเราก็ทำแตกไปใบนึง หยิบแล้วมันร่วงออก
ถ้าลูกค้าไม่ทำแตกก็ทำแตกเองก็ได้
แล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำแตกมันร้าวได้ไงก็ไม่รู้ ดีนะเลยหยิบมาอะไรวะดูอ้าวแก้วร้าวเหรอวะเลยไม่กล้าใส่ให้เธอ แล้วจะถ่ายรูปเราทำไม พูดไปอย่างนั้น เดินรู้ใจ ว่าพูดมั่วเราก็พูดสุ่มสี่สุ่มห้าไป
ถ่ายไปวันมี FC ติดตามอยู่
ฮะ
FC ป้าขวัญติดตามอยู่ ถ่ายไปให้ FC ดู
เราก็พูดไปเล่นเราไม่มี F ตรง FC เราไม่มีแฟนคลับ
รู้จักรู้จัก รู้จักด้วยเหรอ FC
ไม่มีแฟนคลับกับเขา
รู้จักด้วยเหรอ ไม่รู้มาจากไหน
เขาก็พูดกัน
เหรอ FC แฟนคลับ
เขาชอบพูด FC แฟนคลับ
เออป้ามี FC นะ
เรามีจริงอ่ะ
เวลาลงคลิปไปคนเขาชอบเข้ามาดูกัน
ผมก็พูดไปเล่นฉันจะมาโกหกเราไม่มีใครดูไม่สักคนหนึ่งเธอก็พูดไปมั่ว
พูดกับ FC ดิ
เฮ้ยคนไม่มีดูเราหรอกเธอจะพูดมั่ว
ถ้าว่างก็มาช่วยอุดหนุนร้านน้ำป้านะครับป้าสัน อยู่ซอยหัวปลาช่องนนทรีเข้ามาก็เจอเลย
เขามีอยู่ร้านเดียว จะมีอยู่ร้านเดียวตรงนี้
แก้วละ15 บาท
มีอยู่ร้านเดียวตรงนี้เข้ามาต้องเจอเราคนเดียว
ถูกที่สุดในย่านนี้
อย่าเลี้ยวอย่าเดินอย่าวิ่งตรงไปแค่ตรงไปไม่เจอต้องเลี้ยวมาหัวป่า
เข้ามาทางนี้ทางพระราม3ทางนี้เลี้ยวซ้ายไปธนุรักษ์ เลี้ยวขวาไปวัด แก้วละ15 บาท
เขาไม่มี FC กับ FC อะใคร
ขายทุกวันไม่มีวันหยุด ขายจนรวย ขายจนรวยได้เงินเยอะ
เราจะเปิดดูหรือเปล่า FC เนี่ย เพราะเธอพูดว่าขายจะรวยเขาก็เลยไม่
<laughs>
มาเลยเพราะว่ามันรวยแล้ว
หาตังค์เลี้ยงหลานเลี้ยงเหลน
โอ้ ยพูดได้ไงเนี่ยพุทธ เราไม่บอกเขา เดี๋ยวเขาก็ไม่เข้าใจผิดไม่มาอุดหนุนแล้วเพราะว่าป้าจะรวยนี่หว่า
อุดหนุนคนแก่
เออเออนี่พูดได้ยังไง
จะ4 โมงแล้วยังไม่เก็บอะไรเลยตาแล้วจะกลับกี่โมง
มันจะไป
เฉียด6 โมงอะมั้งอะไร
ซื้อของแล้วก็ไปล้อเล่นกับไอ้ตรงมัน ไปล้อเล่นกับเด็กมัน
6 โมงจะได้กลับไหมเนี่ย
มัด เมื่อคืนเธอได้วิ่งรถต่อยตอนฝนตกหนัก เห็นเราวะเนี่ย
เห็นเหรอ
เธอเห็นเราเปล่าเราไม่ได้เห็นเนี่ยใครทั้งนั้นเราไม่ได้มองเรากล่าวว่าไม่มีวินเราเดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวอย่างเดียว ฝนก็ตก
เดินไป
อันเนี้ยเอาที่แผ่นเนี้ยคลุมหัว
เดินไปจากไหน เดินจากไหน
เดินจากโลตัสไงเรารอให้ฝนมันซานิดๆมันกระหน่ำเราไม่ออก
อ๋อ
มันกระหน่ำแรงเราก็ไม่กล้าออก
ฝนตกผมก็อยู่นั่นแหละก็ออกรถอยู่นั่นแหละ
เราก็ไม่กล้าว่ามีวินหรือเปล่าว่าเราโมโหเลยเดินเล่าเลยเราไม่มองใครนั่นอ่ะเอานี่คุมเดินอย่างเดียวอ่ะ
มี ใส่เสื้อวินลุย
เหรอ เพราะว่าเราเห็นคนอื่นเขาไม่วิ่งกันนะฝนตกอ่ะ
ใส่เสื้อกันฝนลุย ไม่วิ่งไม่วิ่ง
อ้าวพอเราวิ่งเหรอวะฝนตก
โอ้โห
เราเดินไม่ได้หันไปมองวินมองอะไรเราเดินอย่างเดียวฝนก็ซาแล้วล่ะตอนแรกมันโหกระหน่ำเราก็อยู่ในโลตัสอะล่ะ ใครๆเขาก็ไปตุ๊กๆกันหมด เราก็กลัวตุ๊กๆแพง
มันแพงอยู่แล้วตุกตุกอ่ะ
ฝนตกหนักกระหน่ำเลยแล้วเราก็เลยอยู่ให้มันซาหน่อยพอมันซาหน่อยเราก็เอาไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดนี่เราไปซื้อเมื่อวานนี้ ตอนฝนตกอ่ะออกมาออกไม่ได้ไว้ถือฟิวเจอร์บอร์ดพอมันซานึกออกแล้วจะแรกจะเข้ากลับไปซื้อไอ้ทุกอย่าง20ไปซื้อเสื้อกันฝนนะนึกออกแล้วคุณจะซื้อทำไมวะแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ย กลาง ที่หัวอ้าวเธอไม่เห็นเหรอ คนที่เดินถือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะคือเราเนี่ย ถือคุมหัวเดินมา ทำเป็นร่มอ่ะเธอนึกออกมาเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ ตัวไม่เปียกอะเอาเนี่ยคุมมาแต่ว่าฝนมันไม่กระหน่ำเท่าไหร่แล้วมันซาซาหน่อยๆมันตกไม่หยุดเราเห็นว่ามันซาแล้วเราก็รีบกลับ ถึงอยู่เราคงไม่ได้กลับ เราก็เลยเอารีบคลุมหัวมา
ตกตกยาวเลยฝน
เออ
ยาวถึง2 ทุ่มอะ
เรารู้ว่าเราก็เลยไม่รอให้มันหยุดนะเราก็เดินตามไอ้เนี่ย มาร้านไอ้เกี๊ยวน้ำอ่ะ เราซื้อเกี๊ยวน้ำกินต่ออยู่ แวะร้านเกี๊ยวน้ำอยู่แล้วเดินจากเกี๊ยวน้ำมาในซอย
แต่มันดีที่มันไม่ท่วม
เออแต่เมื่อคืนไม่น้ำไม่ท่วมนะแปลกนะ
มันไม่ได้ลากยาวมันตกแรงแล้วก็หยุดแล้วก็แรงอีกแล้วก็หยุด
อืม
แล้วก็ริน
เรานึกว่าน้ำจะท่วมเลยเราเดินมานั่นน่ะ
เกือบ คิดว่าท่วมอยู่นะ
เราไม่เห็นมีใครที่เราก็เลยไม่ได้สนใจหรอก เราเดินอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจนั่นน่ะฝนก็ตก
ไม่รู้ในซอยเขาทำท่อใหม่ไม่รู้มันระบายดีเปล่าไม่รู้
ไหนซอยเราอ่ะ
อยากให้มันตกแรงๆอยู่
ซอยเราอ่ะ
เออ
เออแต่พักนี้ไม่ท่วมอ่ะ
ต้องรอรอบใหม่
อ๋อที่นั้นนักโทษมา ลอกท่อ
ใช่
วันแม่อ่ะไปซื้อKFC กินนะ เนื่องในวันแม่
ไปคนเดียวเนี่ยนะ
ไปคนเดียวไม่มีใครเลี้ยงต้องเลี้ยงตัวเอง
ไม่พาหลานไปด้วย
หาไปก็เปลืองเลยเออแล้วก็พูดแปลก หาไปแล้วก็เปลืองเงินเราดิมันไม่กินชุดเล็กมันกินชุดใหญ่ถ้าเราไปคนเดียวเรากินน้อย เราก็ซื้อชุดเล็กชุดถูกหน่อยกินไงถ้ามันไปมันรอดชุดใหญ่ไหวเหรอ ต้องตามใจมันมาก เราก็ไปกินคนเดียว เราหัวฉลาดนะ
คนเดียว
<laughs> กินคนเดียวหัวฉลาดไหม
ไม่มีหลานแย่ง
ถ้ามันไปอะมันชุดใหญ่ไงมันชอบชุดใหญ่ชุดเล็กไม่กินหรอก
ชุดใหญ่เท่าไหร่นะ
โอ้ชุดใหญ่มันต้องเท่าไหร่
399หรือ499
399หรือไงเนี่ย มันชอบกินชุดใหญ่ๆแพงๆบอกไหม
499นี้จุกเลยนะ
เอาอะไรอ่ะ เคยสุดร้านอ่ะ
แดงโซดามีไหม มีน้ำแข็งเปล่า
มีประมาณแก้วนึงได้
แล้วป้าก็ไม่ได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วเหรอ
เอาไม่อยู่
ป้ายแดงออกแล้วนั่นน่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนเดี๋ยววันนั้นยังอยู่
43เนี่ย
เหรอเปลี่ยนแล้วดิ ไม่รู้อ่ะ
เปลี่ยนป้าย ดูออกมา
แต่เขาอยู่บ้านนะ น้องเขาบ้านเขาอยู่บ้านนะแต่ว่าของเขามา
แสดงว่าเปลี่ยนแสดงว่าเปลี่ยนป้ายแล้ว
เปลี่ยนป้ายแล้ว เนี่ยทุกวันนี้เขาอยู่บ้านเนี่ยเอาผ้าออกมาตาก
ปูดปูด